สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ วิปปวาสัง สมุหะนาติ ยัสสายัสมาโต ขมติ เอตัสสะ ติจีวเรนะ วิปปวาสัสสะ สมุคฆาโต โส ตุณัสสะ ยัสสะ นะ ขมติ โส ภาเสยยะ สมุหโต โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ วิปปวาโส ขมติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณหิ เอวะเมตัง ธารยามิ ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมา สมตา สมานา สังวาสา หิ กุโปสถัง ยะทิ สังฆัสสะ ปะตะกะลัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหะเนยะ เอสายัตติ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมา สมตา สมานา สังวาสา หิ กุโปสถัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหะนาติ ยัสสายัสมาโต
ให้มันเป็นแถวได้ครูบา ให้มันแถว
นะครับ คือแถวแรกนะครับ
แถวเดียวครับ
ขยับมาข้างหน้าครับ
มือผม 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 ครูบา มือผม ตามช่องเนี่ย
จุดที่มาร์กไว้นะครับ เหยียบจุดเลยครับ เหยียบจุดเลย ผู้ใดเห็นจุดว่างหม่องใดเหยียบ
ครับผม เอาข้างหลังเป็นหลักนะครับ อย่ายับไปข้างหน้า เอาข้างหลังเป็นหลัก คือแถวแรกเป็นหลัก
ขยับ หลวงตาขยับอีกช่องหนึ่งผม
ถอยมาข้างหลังมาเลยครับ เบิ่งข้างหลังครับ
อีกช่องหนึ่งผม
โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ วิปปวาโส สัมมะโต ยะทิ สังฆัสสะ ปะตะกะลัง สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ วิปปวาสัง สมุหะเนยะ เอสายัตติ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ วิปปวาโส สัมมะโต สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ วิปปวาสัง สมุหะนาติ ยัสสายัสมาโต ขมติ เอตัสสะ ติจีวเรนะ วิปปวาสัสสะ สังวาสา หิ กุโปสถัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหะนาติ ยัสสายัสมาโต ขมติ เอติสสะ สีมายะ สมุคฆาโต โส ตุณัสสะ ยัสสะ นะ ขมติ โส ภาเสยะ สมุหตาสา สังเฆนะ สีมา ขมติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณหิ เอวะเมตัง ธารยามิ
พอแล้วครับ พระนี่จะถ่าย โยมเขาก็จะถ่ายให้ดอก วุ่นวายถ่ายรูปไม่ได้ มันนั่นเร็วเนี่ย เอานิมนต์ทนาย
สุนาตุเม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ วิปปวาโส สัมมโต ยะทิ สังฆัสสะ ปะตะกะลัง สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ วิปปวาสัง สมุหาเนยะ เอสายติ สุนาตุเม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมา สมตา สมานาสังวาสาหิ อุโปสถัง ยะทิ สังฆัสสะ ปะตะกะลัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหาเนยะ เอสายติ สุนาตุเม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมา สมตา สมานาสังวาสาหิ อุโปสถัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหานาติ ยัสสายัสมาโต ขมติ เอติสสา สีมายะ สมุคขาโต โส ตุณัสสะ ยัสสนะ ขมติ โส ภาเสยะ สมุหตาสา สังเฆนะ สีมา ขมติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณโณ เอวะเมตัง ธารยามิ
ครับ แถวหน้าไม่ขยับเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แถวหน้าครับ ครับผม นิมนต์ข้างหน้าเลยครับ ข้างหลังครับ ข้างหน้าห้ามขยับนะครับ แถวแรก ครับผม ออกไปข้างนอกเลยก็ได้ครับ แต่ให้ข้างในเต็มก่อนครับ เอาข้างหลังเป็นหลัก ออกไปข้างนอกครับก็ได้ครับ เต็มนะครับ ครับผม นิมนต์ นี่นะครับ แถวแรก แถวแรก ออกมาอีก
เอาก่อน ได้บ่ครับ เอามันแน่นๆ นะ มาดิ เอามา มาอีกแถวหนึ่ง อีกแถวหนึ่งมา ได้บ่ ยังไม่เสียหายก่อน แต่ตอนนี้แหละ มาตามทางนี้ เอามานี่ เออ ลงไปตรงเนี้ย ลงไป เออ มันได้ฉาก ยับเข้ามา ตาม
อย่าให้ว่างนะครับ หม่องใดว่างยกมือขึ้นนะครับ ขยับ ห้ามว่างข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวลงไป เดินตาม โอเค เอาขยับเข้ามา บังเข้ามา เอาพอแล้วนะ พอแล้วนะ เอา บนเข้ามา
สุนาตุเม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ วิปปวาโส สัมมโต ยะทิ สังฆัสสะ ปะตะกะลัง สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ วิปปวาสัง สมุหาเนยะ เอสายติ สุนาตุเม ภันเต สังโฆ โย so saṅghena ticīvarena saṅgho taṃ ticīvarena vippavāsaṃ samuhānāti. Yassāyasmato khamati etassa ticīvarena vippavāsassa samugghato so tumhassa yassa na khamati so bhāseyya. Samuhato so saṅghena ticīvarena vippavāso khamati saṅghassa. Tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Me bhante saṅgho, yassa saṅghena sīmā sammatā samānā saṃvāsā uposathā saṅgho taṃ sīmaṃ samuhānāti. Yassāyasmato khamati etissa sīmāya samugghato so tumhassa yassa na khamati so bhāseyya. Samuhatā sā saṅghena sīmā khamati saṅghassa. Tasmā
นี่เอาแถวนี้ เอาแถวนี้ก่อนนี่ ไม่ได้แถวนี้ก่อน
เอาแถวไหน
ตามช่องกระเบื้องเลยนะ เนี่ย นี่เขาให้ตามเป็นช่องให้เนี่ย จะได้เร็วขึ้น
เอาแถวนี้ก็ถอยมาครับนี่ คันสิเอาแถวนี้ถอยมาครับนี่
เข้าไป
มันได้ตามจุด ตามจุด
ตามช่องกระเบื้องต่างๆ
ถอยครับ ถอยครับ ถอยมานี่ครับ เพิ่นเอาช่องนี้ ถอยมาครับ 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 นิมนต์ข้างล่างถอยมาข้างหลังครับ ถอยมาพี่ครับ นิมนต์ถอยข้างหลังครับ นิมนต์แถวข้างล่างนะครับ ถอยครับ ถอยไหม ถอย ถอยหลังไหม ข้างหน่อย ถอยหมดคู่องค์ครับอยู่นี่ ถอยหมด ข้างหลังครับ เอาข้างหลังเป็นเกณฑ์ครับ ข้างหน้าฮอดใส่ก็ได้ ข้างหลังเป็นเขตครับ ถอยครับ นิมนต์ถอยครับ นิมนต์ไปนี่ครับ นี่ นี่ นี่
มีไม้จักอัน เอามานี่ด้วย เอามานี่ไม้ เอามานี่ ข้อยจะรวบรวมหมด เอามานี่ไม้ อยู่ไสอีก กลับมาอีก เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ไม้ เอาไว้ก่อน พ่อออก เอาไว้ ข่อยเอิ้นยังเอามาให้ข่อย มันหลายคนสั่งมานานแล้ว ข่อยสิสั่งผู้เดียวบาดนี้จบ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ เอานิมนต์เขาหน่อย นิมนต์เขาหน่อย อย่าฟ้าวให้
Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena vippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena vippavāsaṃ samuhāneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, โย so saṅghena ticīvarena vippavāso sammato saṅgho hanati yassāyasmato khamati etassa ticīvarena vippavāsassa samuggāto so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena vippavāso khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu sammatā samānā saṃvāsā uposathā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yasā saṅghena sīmā sammatā samānā saṃvāsā uposathā saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati, yassāyasmato khamati etissā sīmāya samuggāto so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Samūhatā sā saṅghena sīmā khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
เอาถอย ถอย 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 ถอยไป ถอยไป ถอย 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 ขยับไปเนี่ย ให้มันได้ช่อง ขยับเข้ามานะ ขยับเข้าไปผม เข้าไปท้าย เข้าไป เข้าไป ได้ช่อง ถอยลงไปอีก ถอยมาอีก ถอยลงไปอีก ขยับมาอีก ให้มีผู้จัด เดี๋ยวพี่ เอาข้างหลังมัน
Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena vippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho taṃ ticīvarena vippavāsaṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena vippavāso sammato saṅgho taṃ ticīvarena vippavāsaṃ samūhanati, yassāyasmato khamati etassa ticīvarena vippavāsassa samuggāto so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena vippavāso khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
Susaṅghena sīmā sammatā samānā saṃvāsā ekuposathaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samuhhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yassa saṅghena sīmā sammatā samānā saṃvāsā ekuposathaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samuhhanati. Yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhatassa saṅghena sīmaṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
ตามช่องนี้เลยครับ นิมนต์ช่องละรูปละรูปเลยครับ นิมนต์แถวนี้เลยครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ นี่น้อง นี่ครูบาคำมานี่ แต่ละช่อง แต่ละช่องไปเลย ตามช่องนี่มันจะได้เร็วขึ้น ย่างตามช่อง ตามช่องเลย มันจะได้นี่ ตา จะได้เสร็จเร็วเนี่ยครับ นี่ ตามช่อง ตามช่องเลย นิมนต์ครูจ๋า ขยับเข้ามาอีกผม ครับ ช่องกระเบื้องเลย หัตถบาทหนึ่งพอดี ตามช่อง ตามช่องเลย จะได้เร็วครับ
แถวแรกอยู่ตรงไหน แถวแรกน่ะ แถวแรก
เดินมาเลยข้างหลัง เดินเข้ามา ขยับไปนิดนึง เข้าในอีกแถวหนึ่ง เข้าในอีกสองแถว น้องตา นี่ พี่ สองแถวมา พอหรือยังทางโน้นน่ะ ถ้าเสร็จยกมือด้วย มาอีก มาอีกแถวหนึ่ง อีกแถวหนึ่งน้องตา ขยับไปเรื่อยๆ ละ ถ้าตามช่องจะได้เร็วขึ้นครับ ตีตามช่องเลย ตามช่องมันหัตถบาทหนึ่งนะ เดี๋ยวจุดเจ้าช่องกันแน่เลยลูก เอาตามจุดว่า เอา โอ้ย มันหลายคำสั่งนะ เอาเหยียบจุดนี่แล้ว สันขาวๆ นี่ เอา ช่องกับจุดมันอันเดียวกันนะ มาหัตถบาทหนึ่งคือกัน ผมก็เถียงกันละ เถียงจ่อๆ เลยมื้อนี่ แล้วเราบอกผม แล้วยกมือเลย โอเค เรียบร้อย เขาหน่อย จบ เอานิมนต์ เอานิมนต์เขาหน่อย เดี๋ยวพ่อไปจักช่องกับช่างหัวมันต่อ
ครับ ต่อไปเป็นคำรบที่ 8 นะครับ Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho
อย่าเข้ามาอีกเด้อ บ้านนี่ อยู่พุ้นเด้อ ข้างนอก เอา นิมนต์ ครับ ให้ออกจากเขตไปสงครามเด้อ อยู่โรงฉันน้ำร้อนนั่งอยู่ผู้เดียว บ่ต้องมาอีกเด้อ โอเค เอา
ไปไกลๆ เด้อ
<laughs> เออ อย่าไปว่าหลายคนก็สิเครียดแฮงเด้ เอา นิมนต์
สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีเรนะ อวิปปวาโส สัมมะโต ยะดิ สังฆัสสะ ปะตะกัลลัง สังโฆ ตัง ติจีเรนะ อวิปปวาสัง สมุหะเนยยะ เอสา ญัตติ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีเรนะ อวิปปวาโส สัมมะโต สังโฆ ตัง ติจีเรนะ อวิปปวาสัง สมุหะนะติ ยัสสา ยัสสมะโต ขมะติ เอตัสสะ ติจีเรนะ อวิปปวาสัสสะ สมุคคาโต โส ตุณัสสะ ยัสสะ นะ ขมะติ โส ภาเสยยะ สมุหโต โส สังเฆนะ ติจีเรนะ อวิปปวาโส ขมะติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณเน เอวะเมตัง ธารยามิ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมาสัมมตา สมณสังวาสา เอกุโปสถัง ยะดิ สังฆัสสะ ปะตะกัลลัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหะเนยยะ เอสา ญัตติ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมาสัมมตา สมณสังวาสา เอกุโปสถัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหะนะติ ยัสสา ยัสสมะโต ขมะติ เอติสสะ สีมายะ สมุคคาโต โส ตุณัสสะ ยัสสะ นะ ขมะติ โส ภาเสยยะ สมุหตาสา สังเฆนะ สีมา ขมะติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณเน เอวะเมตัง ธารยามิ
ยืนตามจุดขาวๆ เด้อบานเด้อครับเด้อ จ่อๆ เพิ่นว่าจั่งซั่น เอา โอเค <laughs> ว่ามันถึกใจบางคนเลิศซะ นี่จุดขาวๆ นี่มาเรื่อยๆ ผมนี่ เหยียบจับจุดได้ขาวๆ นี่ จุดขาวๆ นี่ครับ แถวแรกครับ ประมาณ เดินมาเรื่อยครับ เดินมาอีกครับ เดินเข้ามาเลยครับ จะได้เร็วขึ้น เอาพอนะครับ เอาทีนี้ เอาหยุดจุดขาว จุดขาวเลย เยี่ยมจะหยุดขาวเลย มาฟังจุดขาว
อาจารย์น้อยเอาอาสาอีกไหม เอาเพิ่มไหมอาจารย์น้อย
จุดขาว
เอาไปข้างในอีก กี่รูป กี่รูป 10 รูป เอาเกินนะ เอาขอจิตอาสาครับ 12 รูปครับ
เอาเข้าไปในประตูอีก 12 รูปครับ นิมนต์เลย
ถอยคืนครับ ถอยคืน
ถอยขึ้น เอาถอยครับ ถอยไปเหยียบปุ่มขาวเด้อ ปุ่มขาว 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 กระดาษขาวๆ น่ะ
ถอยคืนครับ ถอยคืนครับ
เอาถอยอีกว่าซั่น ถอยอีกว่าซั่น โอ้ย พวกจัดแถว ถอยอีก ถอยอีก ทางเพิ่นวิ่งแดดทางนี้เริ่มหุ่มมาเด้ ไปนี่มันครับ ถอยเร็วครับ ตามจุดขาวหลวงตา พอหรือยังครับ ถอยอีกว่าซั่น เอาถอยอีก เอายืนตามจุดขาวๆ นะครับ มันจะได้เร็วครับ พ่อน้อย ก้าวตามจุดขาวเลย เอานิมนต์เขาหน่อย ถอยไปอีก ยืนตามจุดขาวหลวงตา ไปอีก ว่าซั่น ไปอีก ไปครูบาเข้าไปเร็ว พอแล้วบ่ พอแล้วยกมือเด้อ พอแล้วบ่ เอาเดี๋ยวว่าซั่น อ่ะ หลวงตาทางข้างหลวงพ่อจังหวัด หลวงตาเลย ผู้บัญชีสวดเป็นหลวงตา เอาจุดขาวเลย หลวงตาโมกจัดจุดขาวนะครับ ไปจะให้เด้ ครับ ครับ อีก ยืนตามจุดขาวเลย เทปขาวๆ เขาติดไว้ หลวงตา โอเค ตามจุดขาว จุดขาว เอานิมนต์เขาหน่อย นิมนต์ เงียบ
ๆ เงียบๆ นะครับ ต่อไปคำรบที่ 10 นะครับ เอาคำรบที่ 9 นะครับ
เอามันได้เป็นจุดก็พอละล่ะ จำจุดนั่นเร็วๆ ยืนตามจุดขาวๆ น่ะ เอานิมนต์เขาหน่อย
สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีเรนะ อวิปวาโส สัมมะโต ยะดิ สังฆัสสะ ปะตะกัลลัง สังโฆ ตัง ติจีเรนะ อวิปวาสัง สมุหะเนยยะ เอสา ญัตติ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีเรนะ อวิปปวาโส สัมมะโต สังโฆ ตัง ติจีเรนะ อวิปปวาสัง สมุหานาติ ยัสสายัสมะโต ขมะติ เอตัสสะ ติจีเรนะ อวิปปวาสัสสะ สมุคขาโต โส ตุณัสสะ ยัสสะ นะ ขะมะติ โส ภาเสยยะ สมุหโต โส สังเฆนะ ติจีเรนะ อวิปปวาโส ขะมะติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณหี เอวะเมตัง ธารยามิ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมาสัมมะตา สมณสังวาสา เอกุโปสถา ยะดิ สังฆัสสะ ปะตะกัลลัง สังโฆ ตัง สีมัง สมุหะเนยยะ เอสาญัตติ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมาสัมมะตา สมณสังวาสา เอกุโปสถา สังโฆ ตัง สีมัง สมุหานาติ ยัสสายัสมะโต ขะมะติ เอติสสา สีมายะ สมุคขาโต โส ตุณัสสะ ยัสสะ นะ ขะมะติ โส ภาเสยยะ สมุหตาสา สังเฆนะ สีมา ขะมะติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณหี เอวะเมตัง ธารยามิ
เอามานิมนต์ครับ ฟังนี่ครับ ฟังผมนี่ครับ นิมนต์เลย ได้ถอยไหม ถอยครับ ถอย ยืนตามจุดเลยครับ จุดสีขาว หลวงตา จุดสีขาวเลยครับ สีขาวเลย เห็นเขาติดไว้นะ นิมนต์ผม ตามจุดนะครับ เลย ตามจุดเลย ลงไปครับ ลงไป ตามจุด เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งครับ นิมนต์เร็วๆ ครับ ทำเวลาด้วย เอายืนตามจุดเลยครับ
สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ วิปปวาสัง สมุหาเนยยะ เอสาญัตติ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ วิปปวาโส สัมมะโต สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ วิปปวาสัง สมุหานาติ ยัสสายัสมะโต ขะมะติ เอตัสสะ ติจีวเรนะ Vipavāsassa samuggāto. So tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhatto so saṅghena, samuhatto so saṅghena ticīvarena vipavāso khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yassa saṅghena sīmā sammatā samānā saṅghassa ekuposathaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho taṃ sīmaṃ samuhhanati, yassāyasmato khamati, etissā sīmāya samuggāto. So tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhattā so saṅghena sīmā khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
อีกรอบหนึ่ง มาเอาแถวนี้เลยครับ แถวนี้เลย จะได้ครับ แถวนี้เลยครับ แถวนี้เลย นี่จะได้เป็นแถวหนึ่งพอดีครับ นิมนต์ครับ จุดขาวๆ เลยหลวงตา ครับ นิมนต์ครับ จุดตามแถวเลยครับ แถวนี้เลย นิมนต์จำจุดนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ แถวนี้เลย นิมนต์ครับ เร็วหน่อย นี่ครับ นิมนต์ตามแถวนี้ จุดแถวนี้เลย เดินตามจุดเลยครับ นิมนต์เลย นิมนต์ครับ นิมนต์ เดินมา นิมนต์ ยืนตามแถวเลยครับ รอบสุดท้ายแล้ว นิมนต์ครับ นิมนต์ เร็วๆ
มาจะได้ มันว่างอยู่นี่แม่ จะไปว่างจังใดอยู่นี่
ยืนตามจุดนะครับ จุดสีขาวนั่นที่ จจ. น้อง จจ. เชียงรายว่านะครับ
ถอย ถอยมา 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 เอา ถอยมา ถอย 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 ถอย
มาทางพี่ผม ทางพี่ พี่ หลวงตา เป็นทางผม ทางผมเลย รอบสุดท้ายนะ ปิดที่สุดแล้ว เอา ปิด จุดสีขาวเลย สีขาว สีขาว นิมนต์ผม นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ยืนจุดสีขาวเลย สีขาวเลย นิมนต์หลวงตา
ได้แล้ว ได้ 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 ถอยให้ ถอยให้ โอเคครับ
เอา นิมนต์ นิมนต์ เอา นิมนต์เขาหน่อย เอาเลย
เอามา มา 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 เอาของขึ้นมาตัว
เอา บ่เป็นหยัง